Why, get out Cosmo. มะเขือเทศ Sao Udon หลายแฮงเด้อทุกคนเบิ่งติล่ะ ขนาดหน้าหนาวนะคะ นี่ป๊าดเกิดดกดกพู้นน่ะ บ่ค่อยได้ออกมาเก็บพู้นน่ะ ต้องรื้อออกนะคะ ที่เขาสุกแล้วก็หลาย ทุกคนเบิ่งมะเขือเทศ Sao Udon โอ้กะละมังใหญ่คักคือหนักมาก โอ้เหีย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 หนักค่ะทุกคนป๊าดได้กะละมังหน่อยนึงพู้นน่ะ บักหลายนึงคือสิกินหมดแต่ Sao Udon สิเอาไปแจกหมู่นะคะ เก็บบักหุ่งค่ะทุกคน Sao Udon สิจ่งหน่วยใหญ่ไว้ไปฝากหมู่อยู่แมริแลนด์นะคะ ถ้า Sao Udon สิเลือกเอาหน่วยแบบพอประมาณบ่ดันกันแรงเพราะเดี๋ยวมันสิดันหมู่เอาหน่วยนี้ล่ะไปตำปึ๊บอื้อเห็นไหมมันสิได้มีพื้นที่ค่ะทุกคนตำบักหุ่งปลาเผาได้บัดนี้ มื้อนี้นะคะทุกคนฝนสิตกเบิ่งติล่ะมื้อเช้าก็ตกแล้วเดะนี่พี่บรรยากาศมืดครึ้มดำเขียว <laughs> บรรยากาศนะคะฝนสิตกยามแลง Sao Udon ได้อุปกรณ์เผาปลาเบิ่งมีถ่าน เตา เดี๋ยว เผากัน มันจะติดให้หนูไหมคะทุกคน Sao Udon ซื้อถ่านแบบผิดผิดซองยังวะ แบบว่ามันจะมีอันนึงที่แบบมันติดของมันเองเลยนะคะ Sao Udon ซื้อผิดอันนี้มันติดยากแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเราสิท่าให้ถ่านกานะคะแล้วเราสิไปต้มข้าวปุ้นกันสุกี้มักหลายสุกี้มักหลายบรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนจั่งซี้สุกี้มักหลายนี่สุกี้ฮะฮะ old lady หืม You like it, old lady? ว้ายว้าย Hey, Shabu, don't stop. Don't be near her.
ติดบ่ดิติดสิติดบ่นี่ It's raining ฮะ <laughs> ฝนตกค่ะทุกคนพากันใหญ่ใหญ่ไอ้นั่นเขามาไว้บักคักเมืองคอสมอ Cosmo There Boo There Boo It's raining huh baby? Okay. Mommy gonna go in the front of the garage, okay? โอ๋อตกใจหมดนึกว่ามื้อวานให้ไอ้ตือไปสั่งปลาตายังโอเคอยู่เนาะค่ะทุกคน มื้อวานให้ไอ้ตือไปสั่งปลาแล้วก็บอกว่าบ่ให้เขาขูดเกล็ดเพราะว่าสาวอุดรสิมาปิ้งนะคะสิมาย่างตายังโอเคอยู่เนาะซื้อมาเมื่อวานเมื่อวานตายังใสอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้อาจจะแบบว่า อันนี้เกล็ดหายไปไสนี่อ๋อสงสัยเขากำลังสิขูดเกล็ดเพราะว่าสาวไอ้ตือฮ้องนำเพิ่นว่าข้อยฮ้องนำเขาข้อยบ่ให้เขาขูดเพิ่นว่าอ้าวอันนี้แผลที่สองอะเนี่ยตั้งแต่ทำปลามานี่รอบที่สองเกลือนะคะราดเกลือพริกถังเออย่างเนี่ยมาย่างหนาบ้านค่ะทุกคน เพราะว่าฝนมันตก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอแล้วค่ะสาวดอนค่อยกระบางค่ะมื้อนี้ได้ตำบักหุ่งแบบลาวๆนะคะทุกคนบีลาวบ่โอ้ยลาวๆนะคะเผาปลาเด้อมื้อนี้ตำบักหุ่งเผาปลาโอ้โห
I put my glasses on.
ไอ้ตือบอกว่าไอ้ตือเฒ่าแล้วต้องไปใส่แว่นตาคนเฒ่าก็เป็นจั่งซี้ข้าวปุ้นค่ะทุกคนข้าวปุ้นแซ่บๆตำบักหุ่งลาวๆข้าวปุ้นแซ่บๆอันนี้คือปลาเผานะคะนี่สาวอุดรเผาสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่ง แป้งไว้เดี๋ยวน้ำมันสิไหลลง ตัวหนึ่ง เดี๋ยวกินตัวนี้เมื่อเขาไปตักตัวที่สอง วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ให้ตือ Today I have a guest.
Mm.
Welcome to Sao Udon Channel.
Yeah,
You will be my guest today.
Sao Udon Kitchen.
Sao Udon Kitchen. เออปลาข่อย My tilapia.
You have sauce?
No, you eat with papaya. ฮะพี่แต่แซ่บคักยังอวย
Need seafood sauce.
อวย จะต้องมีพิกกี้โอ้แค่จะกินฟรียังไงเลือกอยู่อู้
Ah.
อะไร อะไร ขออนุญาตนั่งชันหัวเขานะคะเพราะจะเอาดอนเมื่อยมื้อนี้กับวันอยู่ที่เก่ามื้อนี้มึงส่งผม อาบน้ำหัวก็แล้วมื้อนี้บ่แต่งหน้าไอ้ท่าแค่ลิปสติกแล้วเขียนคิ้วนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอาบน้ำค่ำ You do like this, you know, you eat that before fifteen thousand times.
Maybe.
Yeah.
I don't know if it's fifteen thousand.
Like this one too. เออเรากะ You can add noodles. ปลานิลนะคะปลานิลนี่สาวอุดรซื้อมาแบบเพิ่นเอาแช่น้ำแข็งไว้ข้างบนเนาะเพราะว่าสาวอุดรเห็นเพิ่นเห็นมันอยู่ในตู้อยู่แต่ว่าสาวอุดรบ่อยากสั่งขานะ อยากกินอยู่แต่ว่าแบบก็บ่อยากขาเอาไปใส่ในถ้วยนี่เตือนี่แม่คอสโมอันนี้นะคะทุกคนใส่มือเลยเด้อมื้อนี้กินแบบลาวๆ
No Cosmo.
อืมคอสโมคืออ้าวบักคอสโมนี่มันอยู่ตารางถาดนั่นนั่นนั่นคอสโมเนาะ มะเขือเทศมาจากหลังบ้านนะคะ แบบหวานหวานมะเขือเทศพันธุ์เนี่ย หิวข้าว Can you reach it? Fish?
Mm.
ใส่มือ You feed him? ว่าสิอันปิ้งปลาข้างนอกมันบ่ฝนตกอืม Big one. We show them big big one.
Big one.
อืมคำใหญ่ Big.
Big.
อันนี้ผักกาดหินเลยนี่ตือ This one like a wasabi one, honey. You should try this one. It's up in the bottom. ผักกาดหินไอ้ตือว่ากินผักกาดหิน No. ห้าโมงแล้วเนี่ยเช้าร้อนง่วงเหมือนมือเลยมัน You still sleepy?
A little bit.
A little bit. I feel better.
Did you sleep?
Mm-mm.
You mean after you left? Mm. So tired today. อุ้ย We'll go to bed early today. Hopefully. You want to try wasabi?
I guess I don't have any choice. What I put on it? Same thing?
Same thing.
Hmm.
Mm. Spicy.
Still there. See it?
Yeah. What is it?
Got it.
Are you sure?
We go get vegetable next week. Cause this week you not take me.
You could have got someone to pick you up some.
Who says you're supposed to take me today?
It's raining.
Yeah, raining. It's not rain on the morning. When you came home, you said raining. I thought you were gonna take me.
Oh, my fault.
Mm-hmm.
Everything my fault.
Everything your fault. You should know that.
Yeah. I know that now.
You should know a long time ago. ปลา ปลา ปลาแปลว่าอะไรเตอ What's that mean? ปลา
Fish.
เรือกันแบบ Cosmo. Oh, sorry. Okay. That's the lid.
Mm. My eyes are terrible.
You just had it though. You changed already.
Yep.
Not even six months.
I know. It worries me. That's quick. At that rate, I'll be blind in two years.
Oh,
Which might be good for you.
I have you to the wood.
You say, well, you look, how do I look? I say, oh, you look beautiful, honey. Where are you at? What?
If you're blind, I take you to the wood.
I feel like I'm already there.
And then we we both get lost. So I know we'll find out a way to get home.
I know, I'm blind and you're a Riri.
I was like, how do I get home? Oh my god, I think I, now I have to stuck with you. Mm. Yum. โอเคค่ะทุกคน สาวอุดรสิจบคลิปเพียงซ้ำเนี่ย เพราะว่ามันถึงยาวเพิ่มเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายมาเจอ
Oh.
Oh, I leave you. It's gonna be too long.
Oh, I didn't know.
Yeah. Bye bye.
Bye.